มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร อ้าวไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินของโบราณนะคะ เป็นนี่นะคะ ข้าวหมากนะคะ ข้าวหมากกับข้าวเหนียวตัดนะคะ เพื่อนๆ เคยกินกันไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาค่ะ เราไป แกะกินกันเลยนะคะ นี่นะคะ ซื้อมานะคะ วันนี้ <laughs> ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมานี่นะคะ1ชุดนะคะ60 บาทนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะเขาจะมีข้าวเหนียว ตัดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามากินคู่กับข้าวหมากนะคะ เพื่อนๆข้าวหมากเนี่ย ก็ไป ซื้อมานะคะที่ ตลาดวัดดอนหวายนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไปซื้อไกลซะด้วย เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนั้นไปเราก็ได้ข้าวหมากมานะคะ1ชุดนะคะ กับข้าวเหนียวตัดนี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะใส่จานกันนะคะ จะกินหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ <laughs> นี่นะคะ แต่มีคนช่วยกินอยู่นะคะ หลายคนอยู่ ก็กินคนละคำสองคำก็หมดนะคะ เพราะว่าก็ไม่เยอะนะคะ มี4ห่อเอง1ชุดนะคะ นี่นะคะ วันนั้นไปก็ได้ไอ้นั่นมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ มะพร้าวกะทินะคะ เดี๋ยววันหลังมาชวนเพื่อนๆกินกันนะคะ มะพร้าวกะทิจะทำอะไรกินดีเนาะ <laughs> อันนี้ข้าวหมากนะคะเขาบอกกินแล้วมันก็จะเมานะคะ มันเหมือนน้ำหมักนะคะ เหมือนเหล้าโบราณนะคะ <laughs> นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะใส่จานกันก่อนนะคะเพื่อนๆน่ากินมากๆเลยค่ะ น้ำลายไหลเป็นของโปรดเลยนะคะ ของชอบนะคะ ขนมโบราณ เอ้ยไม่ใช่อาหาร <laughs> อาหารโบราณเขาบอกว่ากินดีมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะคะ นี่นะคะ4ชิ้นนะคะ <laughs> ไม่เยอะเลยค่ะ 4 ชิ้นนะคะ 4 คำ จัดเรียงด้วยความสวยงามนะคะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยกินนะคะ ลองหามากินกันได้เลยนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีข้าวเหนียวตัดนะคะ เขาเรียกข้าวเหนียวตัดก็อร่อยนะคะ ข้าวเหนียวอันเนี้ยกินกับ เขาส่วนใหญ่ก็จะกินคู่กับข้าวหมากเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอามาตัดเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ โอ้ยกว่าจะเอาออกได้ก็ยากเหมือนกันนะคะ มันติดถุง <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยนะคะ พอคำนะคะ ประมาณนี้ <laughs> นี่นะคะ ระวังมือนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ากดลงไปเฉยๆไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ เราก็หั่นเป็น 4 ชิ้นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางคู่กันนะคะ เพื่อนๆ จัดจานลำบากนิดนึง <laughs> คิดไปทำไปนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ วางเรียงด้วยความสวยงาม พูดไปน้ำลายไหลไป <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวหมากนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยรู้จักไม่เคยกินด้วยซ้ำไปนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เป็นของโบราณจริงๆ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ See you again tomorrow และพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ